JK นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถนิสสัน อเมร่าค่ะ สวยกว้างประหยัดเครื่องยนต์ 1.2 รถเดิมๆบางๆ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยสะอาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ สภาพดีเลยค่ะทุกท่าน พร้อมขับพร้อมใช้ ราคา 119,000 บาท ราคาเงินสดนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดบูโรก็สามารถออกรถได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ทะเบียนเต็มค่ะ ภายในสวย รถไม่เคยแก๊ส พร้อมใช้นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ 131,000 กว่าโลค่ะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่สารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรง นัดล่วงหน้าและไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ